วิธีกล่าวถึงใครบางคนในสตอรี่เพื่อให้อีกฝ่ายแชร์สตอรี่ของเราไปของเขาได้ ค่ะก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ในวันนี้อยู่กับเรา Raiwin YouTube ค่ะซึ่งในวันนี้ก็จะพาทุกท่านมาลงสตอรี่ IG ในกรณีที่เราต้องการจะกล่าวถึงใครบางคน อันดับแรกนะคะ ถ้าหากเราพร้อมแล้วก็ให้เราเข้ามาที่ IG จากนั้นให้เราไปที่สตอรี่ของคุณ และให้เรานะคะทำการลงสตอรี่ตามปกติเลย ก็ลงตามปกติของเราได้เลยนะคะ พอเราเขียนข้อความหรือว่าได้สตอรี่ที่เราต้องการแล้ว ก็ให้เรากดทำการลงสตอรี่ได้เลย กดแชร์ กดเสร็จ หลังจากนั้นนะคะ รอให้สตอรี่ของเราเนี่ยอัปโหลดเสร็จเรียบร้อย ถ้าหากว่าลงเรียบร้อยแล้วต่อมาให้เรากดเข้าไปที่สตอรี่ของเรา และเราจะเห็นคำว่าเพิ่มเติม ให้เรากดไปที่เพิ่มเติม และให้เรากดเพิ่มการกล่าวถึง เพิ่มการกล่าวถึง จากนั้นให้เรากดค้นหาบุคคลที่เราต้องการกล่าวถึง อาจจะเป็นเพื่อน หรือว่าอาจจะเป็นสมมุติว่าเราเป็นแฟนคลับดาราแบบนี้เราก็สามารถกล่าวถึงได้นะคะ นั่นก็จะเป็นนี่เนาะ โอเค พอเราเจอบุคคลที่เราต้องการกล่าวถึงแล้วก็ให้เราติ๊กถูก ปุ๊บ จากนั้นกดคำว่าเพิ่ม หลังจากนั้นนะคะทุกคน พอเราเพิ่มการกล่าวถึงเรียบร้อยแล้ว คนที่เรากล่าวถึงเขาจะได้หน้าตาแบบนี้ แชร์สตอรี่ของเขามาที่สตอรี่ของเราได้เลย สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อน ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ